ก็จะถ่าย คลิปนี้นะครับก่อน ก่อนจะไปพักเที่ยงก็ถ่ายสักคลิปนะครับผมอ่า มาดูกันอันนี้ก็ เส้นที่เราถ่ายคลิปที่แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะครับเส้นนี้ เส้นนี้ทำเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เส้นที่สองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ นะ เส้นที่สอง ตรงนี้ก็เป็นถนนทางเข้าออกนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะขุดนะครับ นะน่าจะไปขุดฝั่งนู้นเลย ก็มันก็จะมีชั้นดินแข็งอยู่นะครับผมนะมันก็จะมีชั้นดินแข็งอยู่นะครับ ก็จะขุดถึงตรงนั้นพอดีนะครับผมนะตรงชั้นดินแข็งพอดีเลยเพราะว่ารากของต้นยางเนี่ยมันเจาะทะลุพื้นไม่ได้นะครับมันไป หาเอ่อพวก อาหารพวก อะไรล่ะ พวกอะไรเขาเรียกว่าอะไรล่ะ <laughs> พวกปุ๋ยครับปุ๋ยอยู่ข้างล่างครับ รากมันเจาะลงไปข้างล่างไม่ได้นะเพราะว่ามันมีชั้นดินแข็งนะครับ ก็ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนวิธีนะครับ ใส่ปุ๋ยให้ต้น ยางแบบนี้แทนนะครับผมนะ ก็ทำแบบนี้แทนนะครับนะ ก็ใส่ข้างๆนะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนมากครับนะ อากาศคือว่ายังไม่ร้อนนะครับ ยังเย็นดีอยู่ รถแมคโครนะครับผมเราก็ไม่ได้จอดเอาไว้หน้างานนะครับผมเราจะเอากลับบ้านทุกครั้งนะครับนะเพราะว่าแถวนี้นี่ มันไม่มี บ้านของชาวบ้านนะครับผมแล้วก็มันเป็นป่ายางด้วยนะครับผม แล้วคนจ้างก็บอกว่ามันชอบมีขโมยนะครับก็เลยต้อง ต้องเอากลับด้วยนะครับเอากลับทุกวันครับนะ นี่ บริษัทผลิตถนน อ่าเดี๋ยวสักครู่ก็จะพักเที่ยงแล้วนะครับ อ่า ต้องถ่ายให้เสร็จนะครับผมคลิปนี้อ่า คนขับ หิวข้าวแล้วนะครับ เมื่อกี้ เอ๊ะจะหยุดทำไมกันนะ มองหน้ามองหลังทำไม สงสัยจะหิวข้าว ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ พักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับผม